Wendy Me Candy Sugar Lip จูบู ลิป tint เนื้อ balm แท่งส้มบำรุงแบบน่ารักน่ารัก ปากฉ่ำ สีเนี่ยชัดสวยเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แก้มมีลิปสติกดีๆ มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ ลิป Wendy Me ค่ะ แก้มกดมาสีสีเลยนะ เป็นลิป tint ที่น่ารักสุดๆ นี่ เป็นลิปที่แนะนำว่าให้มีติดโต๊ะเครื่องสำอางหรือว่าโต๊ะทำงานไว้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นลิปสีที่สามารถบำรุงริมฝีปากเราได้ด้วยเลยนะ ลิป tint balm อันนี้นะคะ มีทั้งหมดสีสี เดี๋ยวเราจะมาลองทากันนะคะ ว่าแต่ละสีออกมาเป็นยังไง สีแรกชื่อว่าจูบุ ออกโทนสีส้มสดใสนะคะ น่ารักมากๆเลย หลังจากทาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าสีเนี่ยฉ่ำวาว แล้วก็ไม่ตกร่องด้วยค่ะ สีสวย ใช้สารสกัดจากธรรมชาติด้วย love เลย มาค่ะ เรามาต่อกันที่สีเบอร์ ศูนย์สอง ก็คือ Juicy Coral เป็นสีชมพูอมส้มน่ารักน่ารักนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก มาค่ะ ต่อกันที่เบอร์ ศูนย์สาม ก็คือ Mellow Peach จะเป็นลุคธรรมชาติธรรมชาติดูสุขภาพดี อันนี้แก้มคอมเมนต์นะ แก้มชอบ เหมาะกับการติดโต๊ะทำงานมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยได้ ด้วยลิปหนึ่งแท่งนะคะ ต่อกันที่เบอร์ ศูนย์สี่ Dewy Cherry นะคะ เป็นแดงเชอร์รี่สายเกา ก็คือทาแล้วจะดูเหมือนสาวเกาหลีนั่นเองค่ะ ทั้งสี่แท่งนี้แก้มได้มาจากที่ Multi Beauty นะคะ เดี๋ยวแก้มจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เผื่อใครอยากจะไปตามตาม แต่แนะนำเลยนะ สาวๆที่ทำงานน่ะ แนะนำให้มีติดโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็โต๊ะทำงานไว้ อืม มันดีอ่ะ อย่างน้อยก็คือแบบมีลิปมาเติมระหว่างวัน แล้วก็สีสวยด้วยค่ะ อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย